เรื่อง นรกบนดิน ท่านพระอาจารย์สง่าจิตวัฒโน เป็นบุตรชายคนที่สองในจำนวน5 คน ของโยมบิดาชื่อหลักเจริญกลิ่น โยมารดาชื่อมณี โยมบิดาเป็นกำนันตำบลหนองชิ่ม อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส นายสง่าเป็นหนุ่มใจห้าวหาญ ออกแววคนจริงไม่น้อยหน้าใครในตำบล ขณะเดียวกันก็เป็นคนโอบอ้อมอารี มีความยุติธรรมตรงไปตรงมา อายุได้ 18 ปี ก็แต่งงานกับสาวงามในถิ่นเดียวกัน มีบุตรธิดารวม4 คน ครั้นอายุครบบวช ได้อุปสมบทตามประเพณี ที่วัดวันยาวบน อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี บวชครบ1 พรรษาแล้ว จึงได้สึกออกมาทำงาน ช่วยเหลือบิดาต่อไป กระทั่งบิดาถึงแก่กรรม นายสง่าก็ได้เป็นกำนัน ตำบลหนองชิ่มสืบต่อมา นับตั้งแต่ได้เป็นกำนัน วิถีชีวิตของกำนันสง่า ก็เริ่มผันแปรไปในทางเสื่อมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความที่มีพื้นเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว คราวนี้ก็ออกลายเต็มที่ ลูกเขาเมียใคร หากกำนันพึงพอใจขึ้นมา เป็นต้องเอาให้ได้ เรื่องศีลและธรรม ไม่สนใจแม้แต่น้อย ถือเอาแต่ความสุขในกามราคะ เป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับตัวเอง พร้อมกันนั้นก็ดื่มสุราเป็นอาจิน และเมามายไร้สติแทบทุกวัน อำนาจหน้าที่ของกำนันยุคนั้น กล่าวได้ว่า ยิ่งใหญ่ระดับน้องๆในอำเภอ และกำนันสง่า ได้ใช้อำนาจเป็นธรรมหลายครั้ง โดยจับกุมผู้ต้องสงสัย ว่าเป็นผู้ร้ายมาล่ามโซ่ ขู่เข็นบังคับเขา ทั้งที่ยังไม่สามารถสืบสวนพิสูจน์ได้ว่า เขาเป็นคนร้าย กระทำผิดกฎหมายจริงหรือไม่ การดำเนินชีวิตของกำนันสง่า เป็นไปอย่างประมาทตลอดเวลา และไม่มีผู้ใดให้สติเหนี่ยวรั้งเขาไว้ได้ หลังจากเป็นกำนันได้10 ปี กำนันสง่าก็บวชเป็นพระอีกครั้ง บวชได้1 พรรษา สึกออกมาแล้ว ก็ยังประพฤติตัวสำมะเลเทเมาเช่นเดิม ตราบกระทั่งถึงงานโกนจุกลูกสาวคนสุดท้อง ซึ่งกำนันสง่า ดื่มสุราเฮฮาต่อเนื่องกันอย่างหนัก หลังจากงานโกนจุกผ่านไปได้ไม่กี่วัน ความผิดปกติก็เกิดขึ้นแก่ตัวกำนันสง่า อย่างฉับพลันทันที นั่นคือ เกิดสติฟั่นเฟือนวิปลาส จิตใจเกิดความหม่นหมอง และถูกครอบคลุม ด้วยความหวาดกลัวต่างๆนานา กลัวมีคนจะมาฆ่า จะมาเอาชีวิต บางคราวก็เห็นคนมาขอเลือดเพื่อล้างแค้น แสดงกิริยาประหวั่นพรั่นพรึง เป็นที่น่าเวทนา ภรรยาญาติพี่น้อง ต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าดูแล และคอยปลอบโยนว่าอย่ากลัวไปเลย เพราะไม่มีใคร มาทำร้ายหมายปองชีวิตแม้แต่คนเดียว แต่กำนันสง่าไม่ยอมเชื่อ เนื่องจากตนเห็นในสิ่งที่ผู้อื่นไม่เห็น คงร้องโวยวายว่าจะมีคนมาฆ่า มาขอเลือดตัวเอง ด้วยความกลัว นี่คือผลแห่งกรรมส่วนหนึ่ง ที่กำนันสง่าได้กระทำเอาไว้ และวิบากกรรมหรือกฎแห่งกรรมส่วนนี้ กำลังปรากฏผลตามสนอง ให้เห็นอย่างทันตา อาการคลุ้มคลั่งของกำนันสง่ากำเริบเป็นพักๆ เมื่ออาการฟั่นเฟือนผ่อนคลายลง เขาก็จะเซื่องซึมจมอยู่ในความทุกข์ ซึ่งไม่มีใครร่วมรับรู้ด้วยว่ามีความทุกข์ด้วยเรื่องอะไร แล้วอีกไม่นานกำนันสง่า ก็ร้องโวยวายอีก บอกว่า มันมาอีกแล้ว มันมาขอเลือดจากคอฉัน เอามีดมาให้ที ฉันจะเชือดคอ เอาเลือดให้มันไป ญาติพี่น้อง ต้องช่วยกันกอดรัดตัวกำนันสง่าเอาไว้ และให้เก็บมีดของมีคมทั้งหมด ไปซุกซ่อนเอาไว้ให้ไกลมือไกลตา ขณะที่เหนี่ยวรัดตัวกำนันอยู่ กำนันสง่าเหลือบไปเห็นกรรไกรหนีบหมาก ในเชี่ยนหมาก ก็สะบัดจนหลุดจากการกอดกุม ถลาเข้าไปคว้ากรรไกร ขึ้นมาแทงคอตัวเอง ดีแต่ว่าญาติญาติถลันเข้าแย่งกรรไกรเอาไว้ได้ ก่อนที่กำนันจะแทงตัวเองซ้ำ กำนันสง่าจึงได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก ทุกคนเห็นว่าขืนปล่อยกำนันสง่าเป็นอิสระคงไม่ได้แน่ เพราะกำนันดิ้นรนอาละวาด แต่ละคราวเอากันแทบไม่อยู่ ไม่รู้ว่าแกเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน จึงจำใจต้องล่ามโซ่กำนันติดกับเสาเรือน นี่ย่อมกล่าวได้ว่า ผลกรรมที่กำนันสง่า เคยจับผู้ต้องสงสัย มาล่ามโซ่ติดกับเสาเรือนตน ได้แสดงผลให้เห็นแล้ว แม้จะถูกล่ามโซ่ติดกับเสาเรือน กำนันสง่าก็ยังตะเกียกตะกายป่ายปีนขึ้นไปอีก เมื่อมีคนมาห้าม และถามว่าปีนขึ้นไปทำไม กำนันสง่าตอบว่า ถูกลงโทษให้ปีนต้นงิ้ว เพราะผิดลูกเมียคนอื่นเขา เป็นไปได้หรือไม่ว่าเป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ผิดศีลข้อสำคัญทำให้เพ้อคลั่งเห็นภาพตนได้รับกรรมในนรกจริงๆเช่นนี้ ครั้นอาการสงบลงไปได้เป็นพักๆ คราวนี้กำนันสง่าร้องครวญครางแต่คำว่า ร้อน ร้อนเหลือเกิน ร้อนทนไม่ไหวแล้ว พร้อมกับแสดงกิริยาทุรนทุรายตลอดเวลา และน่าประหลาด ริมฝีปากของกำนันสง่า เกิดมีอาการเปื่อยพองเป็นแผลทั้งปาก ภายหลังที่หายเป็นปกติแล้ว ท่านได้เล่าให้ฟังว่า เห็นตัวเองถูกยมบาล เอาน้ำทองแดงกรอกปาก เพราะดื่มเหล้ามาก อาการวิปลาสฟั่นเฟือนของกำนันสง่า มีแต่ทรงกับทรุด ภรรยาและญาติพี่น้อง พยายามเสาะหาหมอมารักษาอย่างไร อาการก็ไม่ทุเลาลง คงคลุ้มคลั่งเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก หลายวันต่อมา กำนันสง่ามีอาการดีขึ้นเอง พูดจารู้เรื่อง ได้อ้อนวอนขอร้องญาติพี่น้อง ให้ถอดโซ่ที่ล่ามออกให้ที บอกว่าตนถึงเวลาตายแล้ว ขอให้พาไปห้องนอนและหาใบตองสี่ทาง มารองนอนด้วย ญาติพี่น้องสงสาร จึงยอมทำตามที่ขอร้อง เมื่อถอดกุญแจ ปลดโซ่ออก กำนันสง่าสั่งว่า ให้เตรียมหาคนสี่คนเอาไว้ เพื่อหามศพไปป่าช้าเวลาตนตายแล้ว จากนั้น กำนันสง่าก็เข้าห้อง ปิดประตูลั่นดานแล้ว ลงไปนอนบนใบตองนิ่งเงียบไป ญาติและภรรยา คิดว่ากำนันสง่าคงตายแน่ๆ บางคนได้ปีนข้ามฝาขึ้นไปดู ผ่านช่องลมลงไป เห็นกำนันนอนนิ่งเฉยแต่ยังไม่ตาย กำนันสง่าเล่าให้ฟังภายหลังว่า ขณะนั้นท่านมองเห็นภาพตัวเอง ถูกยมบาลจับตัวจุ่มลงไปในกระทะทองแดง แล้วนำมาย่างไฟ จากนั้นก็แล่เนื้อท่านออกมาเป็นชิ้นๆ จนตัวท่านเห็นอวัยวะภายในทุกส่วน ระหว่างนั้นได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และเป็นสภาพที่น่ากลัว น่าสยดสยองเหลือจะประมาณ ตอนที่ถูกยมบาลแล่เนื้ออยู่นั้น กำนันสง่าเห็นหลวงพ่อกลิ่น พระอุปัชฌาย์ของท่าน นำลูกแก้วดวงหนึ่งมาให้อม แล้วบอกท่านว่า ท่านยังไม่ตาย เมื่ออมลูกแก้วไว้ ความเร่าร้อนเจ็บปวดทรมาน ก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คืออานิสงส์ของการสร้างความดีเอาไว้ คือในขณะที่ท่านบวชเป็นพระภิกษุ ท่านได้ปรนนิบัติหลวงพ่อกลิ่น พระอุปัชฌาย์ของท่าน ด้วยความกตัญญูกตเวที ไม่เคยนึกรังเกียจที่จะเทกระโถน ซักสบงจีวร ตักน้ำให้ท่านอาบ ปัดกวาดเช็ดถูกุฏิ และจัดที่ทำวัดให้อย่างเรียบร้อย รวมทั้งบีบนวด ให้ท่านผ่อนคลายความเมื่อยขบแทบทุกวัน อานิสงส์แห่งความดีที่กำนันสง่ากระทำเอาไว้อีกอย่าง คือสร้างสะพานข้ามคลอง ให้คนเดินข้ามไปมา อย่างสะดวกสบาย และอีกคราวหนึ่งขณะไถนา เห็นควายที่ลากคันไถ แสดงอาการหมดแรง ทำท่าจะลากคันไถไม่ไหว ท่านก็ปลดคันไถออกให้ ด้วยความเมตตาสงสารอย่างบริสุทธิ์ใจ ความดีหรือกรรมดีเหล่านี้เอง ได้ช่วยให้กำนันสง่ารอดพ้น จากความทุกข์ทรมานในขณะนั้นมาได้ กำนันมีสติคุ้มดีคุ้มร้ายมากว่า6 เดือน ญาติของกำนันคนหนึ่ง มีโอกาสไปนมัสการกราบเรียน พระอาจารย์วิริยังสิรินทโร ว่ากำนันสง่าเป็นบ้าน่าเวทนา ขอความเมตตาท่านช่วยรักษาให้ด้วยเถิด พระอาจารย์วิริยัง ก็เมตตาตกลงจะสงเคราะห์กำนันสง่าสักครั้ง สมัยนั้นการคมนาคมไม่มีถนนหนทาง ต้องใช้เรือพายอย่างเดียว ญาติของกำนันได้นิมนต์พระอาจารย์วิริยัง ลงเรือพายมาขึ้นที่วัดดำรงธรรมาราม ซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้น จากนั้นก็เดินมาที่บ้านกำนันสง่า พระอาจารย์วิริยัง พิจารณาดูกำนันสง่า ผู้ซึ่งอยู่ในสภาพวิกลจริตเงียบๆ ครู่หนึ่งก็กล่าวว่า กำนันไม่ได้บ้าเพราะเสียสติวิกลจริตหรอก หากกำลังเสวยผลกรรมอยู่ หากพลังแห่งกรรม ผ่อนคลายเมื่อใดก็จะเป็นปกติ จากนั้นท่านก็ให้นำตัวกำนันสง่า ไปไว้ที่วัดดำรงธรรมารามพร้อมกับท่าน เมื่อญาติพี่น้องกำนันสง่า ตามพระอาจารย์วิริยัง ไปถึงวัดดำรงธรรมารามแล้ว พระอาจารย์วิริยัง ก็มอบให้โยมที่โรงครัวดูแล แล้วบอกให้กำนัน นึกถึงพุทโธ ท่องคำว่า พุทโธ ทุกเวลา พระอาจารย์วิริยังออกจากโรงครัว กลับมายังกุฏิที่พักของท่านได้ครู่เดียว โยมที่โรงครัวก็วิ่งหน้าตื่น มากราบเรียนท่านว่า เกิดเรื่องใหญ่แล้ว กำนันสง่าปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาโรงครัว และทำท่าจะกระโดดลงมา พระอาจารย์วิริยัง ต้องรีบย้อนกลับไปที่โรงครัวอีก ไปถึงก็เห็นกำนันสง่า ยืนตาขวางอยู่บนหลังคา กำนันจะทำอะไรนั่น ลงมาเถิด พระอาจารย์วิริยังร้องถามขึ้นไป ผมจะเหาะนะซี กำนันสง่าตอบ พระอาจารย์วิริยัง ยืนสงบมองดูกำนันสง่าด้วยสมาธิจิต อันเปี่ยมด้วยความเมตตา กำนันผู้วิปลาส ซึ่งทำท่าจะเหินลงจากหลังคา ก็พลันสงบเสงี่ยมทันที แล้วค่อยๆปีนลงจากหลังคา กลับมาสู่พื้นดินโดยปลอดภัย พระอาจารย์วิริยัง ได้พากำนันสง่าไปอยู่กับท่านที่กุฏิ แล้วให้กำนันนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปดเป็นเวลา1 พรรษา กำนันสง่าก็ทำตามที่พระอาจารย์วิริยังบอกทุกอย่าง เมื่ออยู่ที่วัดดำรงธรรมาราม กับพระอาจารย์วิริยังครบ1 พรรษา อาการวิปลาสจิตฟั่นเฟือนก็หายสนิท สติสัมปชัญญะคืนกลับมาครบถ้วนเหมือนเดิม เมื่อหายจากอาการวิกลจริตแล้ว มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นที่ตัวของกำนันสง่า นั่นคือ ผิวกายทุกส่วนพองออกมา เหมือนคราบงู หรือคล้ายกับถูกไฟเผาตัว จนผิวหนังสุกเกรียม ญาติพี่น้องต้องมาช่วยลอกหนังออกเป็นแผ่นๆกระทั่งหมด สิ่งซึ่งเกิดขึ้นกับผิวกายของกำนันสง่าครั้งนี้ เป็นไปได้หรือไม่ว่า จิตหรือกายละเอียดของกำนันได้ผ่านไปยังนรก และถูกเผาด้วยไฟแห่งผลของอกุศลกรรม ลักษณะของผิวหนังที่ไม่พอง ลอกหลุดเป็นแผ่นๆดังกล่าว น่าจะเป็นสิ่งยืนยัน หลังจากหายอาการวิปลาส หรือเสวยวิบากกรรม ชนิดที่ยังมีลมหายใจอยู่ กำนันสง่าได้เปลี่ยนแปลงดุจคนละคน เลิกละการดื่มสุราอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติภาวนากรรมฐานและเดินจงกรมทุกวัน เมื่อถึงวันธรรมสวนะ กำนันจะชักชวนญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน ไปทำบุญรักษาศีลอุโบสถที่วัดดำรงธรรมาราม ซึ่งเป็นวัดปฏิบัติกรรมฐานไม่เคยขาด เมื่อญาติโยมเลื่อมใสศรัทธา ในการประพฤติปฏิบัติธรรมกันมากขึ้น กำนันสง่าและญาติโยม จึงคิดจะสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นที่ตำบลหนองชิ่ม และได้นิมนต์พระอาจารย์วิริยัง มาที่ตำบลหนองชิ่ม เพื่อดูสถานที่จะสร้างสำนักสงฆ์ พระอาจารย์วิริยัง เห็นบริเวณบนเขา เป็นสถานที่สงบสงัด ผู้คนไม่พลุกพล่าน กลางคืนอากาศเย็นสบาย จึงเห็นสมควรให้ตั้งสำนักสงฆ์ได้ การสร้างสำนักสงฆ์จึงเริ่มขึ้น โดยโยมหยาด ถวายที่ดินเชิงเขา ปลูกสร้างศาลาขึ้นก่อน ส่วนโยมเฉย ถวายที่ดินบนยอดเขา สร้างเป็นกุฏิหลังเล็กๆ งานก่อสร้างสำนักสงฆ์ที่กำนันสง่าเป็นผู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมสร้างอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เวลาทำงานหากใครบ่นว่าร้อน กำนันสง่าจะบอกทันทีว่า แค่นี้เจ้าว่าร้อน ไฟนรกร้อนกว่านี้หลายนัก สำนักสงฆ์แล้วเสร็จในปี 2495 โดยมีศาลาหนึ่งหลัง กุฏิสี่หลัง มุงด้วยจากทั้งหมด ต่อมากำนันสง่าได้ตัดสินใจบวช ก่อนบวชท่านได้ลาออกจากตำแหน่งกำนันอย่างเรียบร้อย จัดการแบ่งสมบัติไร่นาให้กับลูกและเมียโดยยุติธรรม แล้วท่านก็สละเพศฆราวาสเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพสุทธิโมลี ในวงเล็บอมร เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชแล้วได้จำพรรษาที่วัดดำรงธรรมาราม กับท่านพระอาจารย์วิริยัง เพื่อฝึกปฏิบัติกรรมฐาน โดยพิจารณากายเป็นสำคัญ ระยะเริ่มต้นของการบวชเป็นพระภิกษุ ยังไม่ทันครบ1 พรรษา ได้มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น ประหนึ่งเป็นการทดสอบจิตใจของท่าน ว่าจะทรงอยู่ในสมณเพศได้หรือไม่ กล่าวคือ น้องสาวของท่านได้มาบอกว่า ภรรยาของท่านได้สามีใหม่แล้ว บุคคลที่เป็นสามีใหม่ก็มิใช่ใครอื่น หากเป็นคนในบ้าน ซึ่งท่านเลี้ยงเอาไว้ใช้สอยนั่นเอง ขณะนั้นท่านอายุได้ 36 ปี ภรรยามีวัยอ่อนกว่า พระสง่าอึ้งไปชั่วขณะ แล้วท่านก็กล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โดยอาการสงบว่า ช่างเขาเถอะ ปล่อยเขาไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราสละให้เขาได้แล้ว ท่านเล่าในภายหลังว่า ทันทีที่ทราบข่าว ความรักความหึงหวง ก็พุ่งวูบขึ้นมา จนหัวใจปวดแปลบ แต่ท่านก็สามารถระงับไว้ได้ทันที แล้วมาคิดว่า อ้อ เป็นเช่นนี้เอง เราคิดว่าละจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ได้แล้ว แท้ที่จริงทำได้แค่ข่มมันไว้ กดทับมันเอาไว้เท่านั้น พอมีอะไรมากระทบมันก็ผุดขึ้นมาเลย ท่านยังรู้แจ้งต่อไปอีกว่า กิเลส ตัณหา อุปทาน เป็นสิ่งซึ่งนำมาแต่ความทุกข์ร้อน อันเศร้าหมองทั้งนั้น ถ้าไม่ดำรงความเข้มแข็งเด็ดขาด ให้มั่นคงก็มีแต่จะพ่ายแพ้ในที่สุด เข้าสู่พรรษาที่5 พระอาจารย์สง่าก็ออกธุดงค์ แสวงหาความวิเวกเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยความภาคเพียร กล่าวได้ว่าพระอาจารย์สง่า จาริกธุดงค์ตราบชั่วชีวิตของท่าน จะหยุดยั้งก็เพียงแค่ช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น ในเบื้องปลายของชีวิตท่าน ได้มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์เวชทรัพย์ ตำบลท่าช้า อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี และมรณภาพ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2523 อายุ 64 ปี พรรษาที่ 28 ด้วยโรควัณโรค ซึ่งท่านกล่าวในขณะอาพาธว่า เป็นโรคของกรรมเก่า การนำเรื่องของพระอาจารย์สง่าจิตวัฒโน พระสุปฏิปันโนอีกองค์หนึ่ง มาเสนอให้ท่านผู้อ่านได้รับรู้มาตั้งแต่ต้น ตราบจนสุดท้าย ท่านย่อมเห็นผลแห่งกรรมแล้ว ว่าเป็นเช่นไร น่าหวาดหวั่นพรั่นสยองเป็นอย่างยิ่งเพียงไหน เมื่อยังมีชีวิตอยู่ หากเลิกละกรรมเลวทั้งหลายได้หมดแล้ว มุ่งมั่นในความดี สร้างแต่กรรมดีจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แม้ความตายมาถึงตัว ท่านจะไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย เพราะประตูแห่งอบายภูมิได้ถูกปิดอย่างสนิทแล้ว ด้วยมือของท่านเอง นที ลานโพ เรียบเรียง